สวัสดีกันยามเย็นครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิงครับผม ตอนนี้ก็ ห้าโมงนะครับ แล้วก็ ออกมาหาซื้อกับข้าวให้ทีมงานครับผม แต่ไม่รู้ว่า อาจะซื้ออะไรไปให้ทีมงานดี เขาบอกก็แล้วแต่เลยว่าจะซื้ออะไรก็ซื้อมา โอ้โห ใจยากเลยครับ หนักใจนะเนี่ย กลัวซื้อไปกลัวจะไม่ถูกใจเขา <laughs> แต่ก็ไม่เคยมีปัญหาหรอกครับ แต่ทีมงานเราก็กินง่ายอยู่ง่ายครับ เราก็จะซื้อของสดไปด้วย คิดว่านะ ก็ซื้ออาหารสำเร็จไปด้วยครับ เพื่อเขาทำกับข้าวตอนเช้าครับ เพื่อตอนเช้าเขากินข้าวแต่เช้าก็จะได้ไม่ต้องรอเราเพื่อกว่าเรากลัวเราจะมาถึงครับ ตอนนี้ก็ออกมาหาซื้อกับข้าวครับผม ครับผม อยู่บ้านสองครับ นี่แหละในหมู่บ้านครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะเหลืออะไรหรือเปล่ากับข้าวครับ ไปหาซื้อแนวถอนด้วยพี่น้อง หมู่บ้านบาราเน่สอง โอ้ เด็กๆ โอ้ สนุกสนานกันเลย โอ้มีผู้สาวด้วยเว้ย ป้าดผู้สาวอ่ะ อือ สาวสำน้อย กำลังติดเลย ติดคุก <laughs> ใช่ไหมพี่ ติดคุกครับสาวๆนี่ นี่ก็ออกมาหาซื้อกับข้าวครับ นี่แหละร้านกับข้าวอยู่ ซ้ายมือด้านหน้าครับ ไม่รู้ว่าจะเหลืออะไรหรือเปล่า กับข้าวสดมีไหมเนาะ เอฟ ซี เนาะ เออเขาทำกับข้าวถุงขายด้วยครับ ไป นี่ครับได้ปลาทู ตอนเย็นก็
สวีวีวี
ให้ทีมงานกินข้าวถุงด้วยนะครับ
ซื้อน้ำมันเทใส่แค่มันขวดหกสิบ
เอา
นี่ยังก็
เอาครับ
ก็ได้ซื้อโดนซื้อแต่มันขวดหกสิบ
นี่แหละซื้ออันนี้ให้ทีมงาน
ตอนนี้เจ็ดสิบบาทแล้วจ้า
เครื่องปรุง
เจ็ดสิบบาทนี่น่าได้สองบาทนี่บ่ได้สองจ้า
อย่างละสองถุง
แม่แล้วมันก็สิผอมลงผอมลง มันจะสี่ โอ้ยผอมแห้งเกินไปเก้าอี้
เครื่อง
ไอ้นั่นพอแล้ว
เอาเหล้าขาวใหญ่ขวดหนึ่งครับ
เดี๋ยว
เย็นนี้หมดไปหกร้อยแปดสิบสองบาทแปดสิบสี่ หกร้อยแปดสิบสี่บาทครับ
กินเหมือนเดิมนั่นแหละ เขายังมาไปรถกับเขาเขาในจานเขาน้อย
ได้ปลาด้วย
เออแม่นอยู่
ไปครับซื้อกับข้าวเสร็จแล้ว หมดไปหกร้อยแปดสิบกว่าบาทครับแปดสิบสี่บาทบอกไปกิน เท่าแก่ให้ตังค์มาพันหนึ่งครับใช้หนี้พี่ตาลอีกเอ่อ เท่าไหร่นะสี่ร้อยห้าสิบบาท ที่ยืมซื้อของเมื่อวานสาวะ หือ อีเอลสาว ทำไมไม่เจอตอนมาเมื่อกี้ไว้ สาวครับ ไป จวด ได้ แนวถอนไปหนึ่งขวดใหญ่ครับ อ่า แล้วตอนเย็นเราก็จะไปอ่างานบวชแซกผมเซอร์ครับพี่มิมโทรมา เดี๋ยวตอนเย็นจะแวะเข้าไปครับเราเลิกงานก่อน เดี๋ยวเสียน้ำใจครับเขาสาโทรมาบอกเนาะ เอฟ ซี เนาะ <laughs> เออเด็กน้อยวิ่งจวดๆเลย บ้านหมู่บ้านบารานะสองครับนี่ นี่ที่เรามาเทดินวิ่งไปนี่แหละครับเลี้ยวซ้ายไปนี่แหละครับ นี่ครับกับข้าวทำเช้าด้วย มีปลานิลหนึ่งตัวได้หมูหนึ่งโล ปลาทูสองเข่ง แล้วก็ เครื่องต้มยำครับ แล้วก็กับข้าวถุงเอาไว้กินตอนเย็นครับซื้อมาสี่ถุง ถ้าไม่พอก็เราค่อยทำกับข้าวนี่เอาก็ได้นี่ซื้อกับข้าวมาครับ ทางนี้เขาทำถนนเขายังไม่ให้วิ่งนะครับเลี้ยวขวาไปนี่ เราต้องอ้อมครับ รับแผนกซื้อกับข้าวให้ทีมงาน ยามเย็นครับ นู่นทีมงานอยู่นู่น โอ้ยแอร์หนาวจังเลยเกียร์หนึ่งนะเนี่ย ป๊าดดูดอกดาวเรืองครับ สวยเลย เหลืองอร่ามงามแท้เลยครับ นี่เราหลบรถอยู่ โอ้จานชูเดินรถไมคโครขึ้นแล้ว ดูดอกดาวเรืองครับสวยงามลันตาเลย เหลืองอร่ามงามแท้ครับ โอ้นกกระแตแวดกระแตแวด เอือ โอ้จอดแล้วครับทีมงาน เห็นไหม จานชูก็กำลังเดิน แมคโครขึ้นไปแล้วก็เขียวๆ เออ แอร์หนาวมากต้องเปิดกระจกครับแอร์มันเย็น จวดจวดไอ้จวดจวด ดีนะตังยังพอเหลือใช้หนี้พี่ตาลครับสี่ร้อยห้าสิบบาท ยืมซื้อกับข้าวให้ทีมงานเมื่อวานครับ แสดงเท่าแก่ให้มาเมื่อวานนี้ห้าร้อยเนาะ ผมมาซื้อกับข้าวอยู่สายตีสิบหกมันเหลืออยู่สองร้อย ซื้อทั้งหมดมันหมดสามร้อยครับ แล้วก็เหลือสองร้อยใช่ไหมเมื่อเช้านี้ไปปะยางรถไถหนึ่งร้อยบาทก็เหลือหนึ่งร้อย ทั้งหมดพันร้อยครับ พอดีเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ